ยุคสมัยของดนตรีตะวันตก ยุคแรกๆ มนุษย์อาศัยอยู่ในป่าดง ในถ้ำ ในโพรงไม้ แต่ก็รู้จักการร้องรำทำเพลงตามธรรมชาติ เช่น รู้จักปรบมือ เคาะหิน เคาะไม้ เป่าปาก เป่าเขา และเปล่งเสียงร้องตามเรื่อง การร้องรำทำเพลงไปเพื่ออ้อนวอนพระเจ้า เพื่อช่วยให้ตนพ้นภัย บันดาลความสุข ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ให้แก่ตน หรือเป็นการบูชาแสดงความขอบคุณพระเจ้าที่บันดาลให้ตนมีความสุขและความสบาย สมัยกรีก อารยธรรมโบราณทางภาคพื้นยุโรปตะวันออก เกิดทีหลังภาคพื้นเอเชียตะวันออก ซึ่งเกิดขึ้นก่อนคริสตศักราช 3,000 ปี ความเจริญในศิลปวัฒนธรรมของยุโรปตะวันออก เกิดขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสตศักราช ความเจริญดังกล่าวสูงสุดอยู่ที่ประเทศกรีก ซึ่งยกย่องดนตรีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถใช้ในการชำระล้างบาปและมลทินทางใจได้ สามารถรักษาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ นอกจากนี้ดนตรียังได้รับการยกย่องเป็นศิลปะชั้นสูงควรแก่การศึกษา สมัยโรมัน อาณาจักรโรมันรับเอาวัฒนธรรมการดนตรีของกรีกไปทั้งหมด โดยมิได้มีการพัฒนารูปแบบของดนตรีไปสักเท่าไหร่นัก ยังคงใช้รูปแบบร้องเสียงเดียว เรียกว่าเพลงชองหรือแชน โดยมากแล้วแต่ละแห่งจะคำนึงถึงผลของการปฏิบัติมากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบที่รับมาตายตัว สมัยกลาง ดนตรีขึ้นอยู่กับศาสนา ในสมัยนี้เองได้เริ่มมีการบันทึกตัวโน้ต โดยมีพระองค์หนึ่งเป็นชาวอิตาเลียน ได้สังเกตเพลงสวดเก่าแก่เป็นภาษาละตินเพลงหนึ่ง แต่ละประโยคจะมีเสียงค่อยๆสูงขึ้น จึงนำเอาเฉพาะตัวแรกของบทสวดมาเรียงกัน จึงออกเป็น โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ต่อมา คริสตศักราช 1300 ดนตรีก็เริ่มเกี่ยวกับศาสนาอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ตรงกับสมัยโคลัมบัสและเชกสเปียร์ ดนตรีในยุคนี้มักจะเป็นการเริ่มร้องในหมู่เล็กๆ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการร้องเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ร้องกันในโบสถ์มีสี่แนวคือ โซปราโน อัลโต เทเนอร์ และเบส การร้องจะมีออร์แกนหรือขลุ่ยคลอ ดนตรีในยุคนี้ยังไม่มีโน้ตอ่าน และมักจะเล่นตามเสียงร้อง สมัยบาโรก นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ได้แก่ บาค ไฮเดิน ในยุคต้นของสมัยบาโรกมีเครื่องดนตรีประมาณ 20-30 ชิ้นสลับกันเล่น เพื่อให้มีรสชาติในการฟังเครื่องดนตรีในการคลอเสียงร้อง เช่น ลิวต์ ขลุ่ย ต่อมาได้วิวัฒนาการใช้เครื่องสายมากขึ้น เพื่อประกอบการเต้นรำ รวมทั้งเครื่องลม สมัยคลาสสิก สมัยนี้ตรงกับการปฏิวัติและการปฏิรูปในอเมริกา ไฮเดินเป็นผู้ริเริ่มในการแต่งเพลงคลาสสิก การแต่งเพลงในยุคนี้เกิดจากความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคีตกวี ที่จะเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับลีลาและโอกาสตามอารมณ์ของดนตรี ดนตรีลักษณะหวานก็ใช้ไวโอลิน แต่ถ้าแสดงความองอาจกล้าหาญก็ใช้แตรทรัมเป็ต มีการเดี่ยวเครื่องดนตรี นักดนตรีต้องศึกษาและเล่นให้ถูกต้องตามแบบแผน เพราะดนตรีในยุคนี้เริ่มเข้าร่องเข้ารอย คีตกวีในยุคนี้มีไฮเดิน โมสาร์ท กลุก บีโธเฟน โดยเฉพาะบีโธเฟนเป็นคีตกวีในยุคโรแมน สมัยโรแมนติก สมัยนี้ตรงกับสมัยนโปเลียนแห่งฝรั่งเศส เพลงในสมัยนี้ผิดไปจากเพลงในสมัยก่อนๆ คือ เมื่อก่อนเริ่มแรกเกี่ยวกับศาสนา ต่อมามีการเลือกใช้เครื่องดนตรี และในสมัยนี้จะแต่งตามจุดประสงค์ตามความคิดฝันของคีตกวี เน้นอารมณ์เป็นสำคัญ นักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นมี ชูเบิร์ต เซตา เมนเดลโซน โชแปง ชูมาน บรามส์ ไชคอฟสกี้ โดยเฉพาะในยุคนี้แต่ละประเทศในยุโรปจะมีความนิยมไม่เหมือนกัน สมัยอิมเพรสชันนิสติก เป็นสมัยแห่งการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ดัดแปลงดั้งเดิมจากสมัยโรแมนติกให้แปลกออกไปตามจินตนาการของผู้แต่ง เปรียบเทียบได้กับการใช้สีสันในการเขียนรูปให้ฉูดฉาด ในด้านดนตรีผู้ประพันธ์มักสรรหาเครื่องดนตรีแปลกๆจากต่างประเทศ เช่น จากอินเดีย มาผสมให้มีรสชาติดีขึ้น การประสานเสียงบางครั้งแปลงๆ ไม่ลื่นหูเหมือนสมัยก่อน ทำนองเพลงอาจนำมาจากทางเอเชียหรือประเทศใกล้เคียง แล้วมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับดุริยางค์ ดนตรียุคศตวรรษที่ 20 และปัจจุบัน ดนตรีในยุคนี้เป็นยุคของการทดลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆ และนำเอาหลักการเก่าๆมาพัฒนา เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง ให้เข้ากับแนวความคิดในยุคปัจจุบัน เช่น หลักการเคาน์เตอร์พอยต์ของโครงสร้างดนตรีแบบการสอดประสาน มีการใช้ประสานเสียงโดยการใช้บันไดเสียงต่างๆรวมกัน และการไม่ใช้เสียงหลักในการแต่งทำนองหรือประสานเสียง จึงเป็นเพลงแบบใช้บันไดเสียง 12 เสียง ซึ่งเรียกว่า อะโทนาลิตี้ วงดนตรีกลับมาเป็นวงเล็กแบบแชมเบอร์มิวสิก ไม่นิยมวงออเคสตรา มักมีการใช้อิเล็กทรอนิกส์ทำให้เกิดเสียงดนตรีซึ่งมีสีสันที่แปลกออกไป เน้นการใช้จังหวะรูปแบบต่างๆ บางครั้งไม่มีทำนองที่โดดเด่น ในขณะที่แนวคิดแบบโรแมนติกมีการพัฒนาควบคู่ไปเช่นกัน เรียกว่า นีโอโรแมนติก ขอบคุณสำหรับการรับชม